สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ตอนนี้ป้าเพิ่งจะกลับเพิ่งจะมาถึงหน้าศาลนะคะ ป้าเก็บภาพถ่ายบรรยากาศนะคะ อันนี้เห็นนักข่าวอมรินทร์นะคะ อยู่ตรงนี้คุณโจ้นะคะ คุณโจ้ อมรินทร์ป้าก็เคยเจอเขาอยู่นะคะ ฝั่งโน้นก็น่าจะเป็นนักข่าวช่องใหญ่ช่อง8ช่อง3ไทยรัฐหรืออะไรไม่รู้นะ ป้าก็ไม่รู้ไปอยู่ตรงโน้นนะคะ เพิ่งมาถึงก็ขอเก็บคลิปแรกก็แล้วกันนะคะ ยังไม่ปิดรถเลย เดี๋ยวขอไปเก็บภาพก่อนก็แล้วกันนะคะ ฝั่งทางโน้นก็เขาก็ลุมสัมภาษณ์ใครก็ไม่รู้ คุณลุงไปแล้วนะคะ แต่ว่าป้าก็ เพิ่งจะ ไปเก็บภาพ เลยก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ เก็บภาพบรรยากาศนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพิ่งมาถึงจ้า นี่นะคะ ป้าก็ พามาดูบรรยากาศนะคะ มีหลายช่องคงจะมา กันเกือบทั้งหมดนั่นแหละนะคะ ตอนนั้นลุงสัมภาษณ์ใคร <laughs> หยอกกันนะคะ ยูทูบเบอร์ก็ <laughs> มีสัมภาษณ์กัน มีหยอกกันเล่นกระเซ้าเย้าแหย่กันเล่นนะคะ บรรยากาศ ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าช่องที่นั่งอยู่นี้เป็นใคร แต่ ที่หันหลังนี้ก็คือคุณยายจำลองนะคะ อดิศรก็มานะ อันนี้อดิศรสกลนคร อันนี้ก็ก๊อกนิวนะคะ ก็ก๊อกนิวก็ได้ทักทายกันแล้วเมื่อสักครู่นี้ ป้าก็ยังไม่ได้เข้าไปทักทาย พี่น้องของเพื่อน แต่ว่าป้าก็ ให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะ ชุมนุมอะไรกัน เขาคุยอะไรกันนะคะ อันนี้บ่าวนุ โอ้โห ผมแดงมาเลย ทางโน้นก็ลุงจิมมี่นะคะ
แท็กซี่เหรอฮะ แท็กซี่เหรอฮะ ไหนดูแขนใหม่นะดูแขนใหม่นะดูแขนเสื้อใหม่นะ
ป้าก็ให้ดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ <laughs> ป้าเปียกถ่ายอะไรถ่ายยูทูบเบอร์นะคะ <laughs> ถ่ายยูทูบเบอร์เขา คุยอะไรกันฝากช่องกันเสียงแซวกันนะคะ ที่ผมแดงๆนั่นคือบ่าวนุนะคะบ่าวนุหลานลุงพลนะคะ ป้าก็ยังไม่รู้นะว่าเป็นใครบ้างนะคะ ที่ชุมนุมกันอยู่ เพราะว่าทุกคนสวมแมสนะคะ มันก็เลย <laughs> ยากนะคะ ก็ทำไมอะไรจริง ๆ ก็นึกชื่อกันไม่ออกนะ <laughs> ป้าก็จะพาเดินดูบรรยากาศนะคะ
ยูทูบเบอร์แล้วก็ FC สายลุงพลทุกท่านนะครับวันนี้เรามาร่วมส่งกำลังใจกันนะครับ
มี <laughs> หลายช่องนะคะป้าก็พาเดินมาดู ก็คงมากันทั้งหมดทั้งแหละนะคะ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะอ้าว
สบายดีไหม
อย่าลืมกระโดดไปให้กำลังใจช่องกระท่อมชมจันทร์ด้วยนะครับ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
จากที่ไหนนะฮะ
จากอุบลค่ะ
เดินทางมาจากอุบลออกมาตอนไหนครับ
วันนี้เรามาจากสกลนครมาจากอุบล2 วันแล้วค่ะ
มานอนที่สกล
ค่ะมานอนที่สกลมาทำธุระที่สกลแล้วก็ออกมาจากสกลเมื่อเช้านี้ค่ะ ช่องกระท่อมชมจันทร์ไลฟ์สดอยู่กับคุณลุงตรงโน้นอย่าลืมฝากด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะป้าก็มาดูบรรยากาศ ที่ หน้าศาลนะคะ ก็ มีแทบจะทุกช่องสวัสดีค่ะ สบายดีไหม
สบายดี
แอบดูกันแอบดูกันในช่อง
แล้วทำไมไม่ทักก็
แอบดูตลอดเลยแต่ไม่ค่อยได้
ต้องมาทักกันทักกัน
แอบดูวิ่ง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 ไปหลายๆที่
คิดถึง
คิดถึงค่ะ จริง
ต้องทักตัวเองนะคะ
ๆ นี่ก็เห็นหลายช่องเดี๋ยวป้าจะพาเดินดูนะคะ
ก็มีไก่แล้วก็ปิ้งปลาครับ
ก็ แต่ละคนก็กำลังไลฟ์กันอยู่นะคะ ป้าก็เลยยังไม่ค่อยได้ทักทายใครนะคะ เพื่อนก็กำลังไลฟ์สดกันอยู่เนาะ
ขอบคุณนะจ๊ะทุกคนนะคะนำฝากช่องนะคะคุณหนึ่งมาด้วยค่ะ ใช่ค่ะพี่หนึ่งมาเนาะนะคะ สวัสดีค่ะกระท่อมชมจันทร์นะคะ
เอ้าสวัสดีค่ะ หนึ่งฤทัยนะคะ คนสวยตรงนี้นะป้าถ่ายคลิปจ้ะ เออค่ะ
ข้างล่างนะ
อันนี้เป็นป้าดาไหม
ป้าดาเอาเน็ตแก้วหนึ่ง นะคะนี่ป้าดาอันนี้พี่อนุวัฒน์
จ้าพี่นวัดสวัสดีค่ะรู้จักอยู่แต่ว่าแม่ดานี้ยังสงสัยสวยขึ้นนะเนี่ย
สวยขึ้นแม่ดาสวยขึ้น
<laughs> ใช่
แม่ดาสวยขึ้น
สวยขึ้นสวยขึ้นสวัสดีจ้า น้องแอนนะคะแอนแฟมิลี่นะคะ
มานะคะคุณจันทร์งามนะคะขอบคุณทุกคน
ค่ะ ก็ มาหลายคนเหมือนกันป้าก็มาเลาะดูเหมือนเดิมนะคะ มาเลาะดูคุณลุงยึดฐานอยู่ตรงไหนนะคุณลุง
ป้าเสมอขอส่งกำลังใจสู้ๆกดไลค์
คุณแมงทับภูสวัสดีค่ะป้าคำใสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเฟื่องมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแดง
ชมจันทร์ก็มาด้วยนะคะ FC
ค่ะ
ชมจันทร์ก็มาด้วยนะคะ
เห็นคุณลุงผ่านมาทางนี้ไปไหนไม่รู้
เดินเมื่อกี้เห็นเดินอยู่แถวนี้เองค่ะ
อ๋อค่ะ เป็นยังไงกลับบ้านมาตั้งแต่เมื่อไหร่
มาวันที่19ค่ะอาจารย์
อ๋อ
หนูมาวันที่19
ก็เพิ่งจะมาเนาะ ไม่ทัน
งานนี้
โอเคค่ะ อันนี้ก็พามาทักทาย
หรือยังคะ
เนี่ยกำลังจะไปทานกำลังจะไปซื้อเพราะว่ามาถึงสายหน่อยแวะไปส่งลูกสาวอยู่
เข้าไปดูอยู่เห็นอยู่ว่าอาจารย์มาทำธุระที่สกล
ค่ะ
ว่าอาจารย์ต้องมานี่แน่เลย
<laughs> ค่ะใช่พอดีออกจากสกล สายนิดนึง ค่ะแล้วก็แวะไปส่งลูกที่ คิวรถ <laughs> ก็เลยมาช้าโอเคจ้ะ
สมคิดสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปดูกลุ่มนั้นก่อนนะคะ